สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดขอเชิญรับฟังครับ
ฉันเคยท้อแท้ อ่อนแอในหัวใจหยุดคิดถึงวันใหม่จนใจฉันเสื่อมโทรมฉันเคยสิ้นหวังสิ้นพลังไร้สุขสม หมกมุ่นกับความช้ำตรม คืนคมจนดูน่าอาย แต่นี้ต่อไป ฉันจะไม่หวั่นไหว แต่นี้ต่อไป ฉันจะไม่อ่อนแอ จะไม่ท้อแท้จะดูแลตัวเองให้ดี จะเพิ่มพลัง ให้กับจิตใจ จะคิดและทำวันใหม่ ให้ดีกว่าเดิมจะอยู่จะทน ซ่อมแซมเพิ่มเติมปรับปรุงสร้างเสริมความคิดสิ่งดีๆ จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ ปรับปรุงหัวใจให้ยิ่งใหญ่สุดสวง จะมีความรักให้สรรพสิ่งทั้งปวง แม้เวลาเลยล่วงจะไม่ท้อเลย ฉันเคยท้อแท้ อ่อนแอในหัวใจถึงวันนี้วันใหม่ฉันจะไม่เหมือนเดิมฉันเคยสิ้นหวังสิ้นพลังสร้างเสริม วันนี้จะไม่เหมือนเดิม ฉันขอเริ่มใหม่อีกคน แต่นี้ต่อไป ฉันจะไม่หวั่นไหว แต่นี้ต่อไป ฉันจะไม่อ่อนแอ จะไม่ท้อแท้จะดูแลตัวเองให้ดี จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ จะคิดและทำวันใหม่ ให้ดีกว่าเดิมจะอยู่จะทนซ่อมแซมเพิ่มเติมปรับปรุงสร้างเสริมความคิดสิ่งดีๆ จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจ ปรับปรุงหัวใจให้ยิ่งใหญ่สุดสวง จะมีความรักให้สรรพสิ่งทั้งปวง แม้เวลาเลยล่วงจะไม่ท้อเลย ฉันจะไม่ท้อเลย ฉันจะไม่ท้อเลย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ทุกครั้งว่ารายการนี้เป็นการท้าทายเชิญชวนให้ท่านผู้ฟังได้คิดต่อหลังจากที่ผมได้นำเสนอประเด็นปัญหาต่างๆในชีวิตและแนวความคิดหรือคำตอบที่ได้รับจากพระธรรมคำสอน ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ สิ่งเหล่านี้ท่านอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือมีข้อโต้แย้งในใจ ก็สามารถที่จะคิดต่อ และเสวนากันต่อได้ กับผู้รู้หรือผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของธรรมะคำสอนในพระคัมภีร์นะครับ ในวันนี้ผมได้ตั้งหัวข้อว่า ล้มแล้วลุก หากจะถามผู้คนทั้งหลายในสังคม ว่าคนดีกับคนชั่วนั้นมันต่างกันอย่างไรแต่ละคนก็อาจจะมีคำนิยามและมุมมองที่แตกต่างกันไปแต่ในความเป็นสากล หรือจิตสำนึกหรือความรู้ความเข้าใจของคนปกติทั่วไปแล้วคงจะบอกว่า อะไรที่บอกว่าดีก็ดีอะไรที่บอกว่าชั่วก็ชั่วก็คือความดีก็คือความดีความชั่วก็คือความชั่วจะนำมาปะปนกันไม่ได้ ความดีกับความชั่วนั้นเป็นเหมือนน้ำกับน้ำมันเพราะฉะนั้นมันเข้ากันไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ทำดี ก็ควรจะได้รับการยกย่องสรรเสริญ ส่วนคนเลวหรือคนที่ทำชั่วก็ควรได้รับการประณามหยามเหยียด เพราะฉะนั้น ถ้าจะถามอีกครั้งว่าความดีกับความชั่วนั้นต่างกันอย่างไร หลายคนก็อาจจะตอบแบบกำปั้นทุบดินที่ว่า คนดีก็ต้องไม่ทำชั่วสิ และคนชั่วก็ไม่ทำดี ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่คงต้องอธิบายขยายความให้มากไปกว่านั้น ผู้เขียนพระธรรมสุภาษิตได้กล่าวว่า เพราะคนชอบธรรมหรือคนดี เมื่อล้มลง7 ครั้ง ก็จะลุกขึ้นอีก แต่คนชั่วร้ายหรือคนเลว เมื่อล้มลงก็จะถูกความลำบากยากเย็นคว่ำเขาลงเสียไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิตได้อีก คำสอนของผู้เขียนสุภาษิตในบทนี้หรือในข้อนี้เนี่ย ให้ความหมายไว้ว่าคนชอบธรรมหรือคนดีจะไม่มีวันสะดุดหยุดลงหรือล้มคว่ำลงในความผิดหรือในความบาปทั้งหลาย แต่พร้อมที่จะลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้มลง ส่วนคนชั่วหรือคนเลว เมื่อล้มลงในความชั่วและความเลวของตน ทำในสิ่งที่ผิดพลาดบกพร่องมาโดยตลอด ก็มักจะถูกกลืนกินหรือยอมแพ้จนไม่ยอมลุกขึ้นเมื่อพลาดพลั้ง และผิดพลาดเท่ากับเป็นการแพ้ใจตัวเอง เพราะว่าบางครั้งบางคราว ความชั่วหรือความผิดพลาดหรือความผิดหรือความไม่ดีไม่งามนั้นน่ะ มันมักจะหอมหวานเสมอ คนชั่วจะถูกบาปหรือความผิดพลาดเหล่านั้นกัดกินจนไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นต่อสู้กับชีวิตอีกต่อไป ซึ่งคงจะสอดคล้องกับคำกล่าวของชาวเหนือที่ว่าบาปคบหัว หรือถูกความบาปขย่ำและกลืนกินจนไม่อาจที่จะลืมตาอ้าปากได้อีกต่อไป ต้องรับเวรรับกรรมจากผลของการกระทำในสิ่งที่เลวร้ายนั่นเอง ส่วนคนดีนั้นแม้บางครั้งจะพบกับความทุกข์ความยากลำบาก และอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากผู้คนโดยทั่วไป แต่เขาก็มีความภาคภูมิใจ และมีความชื่นชมยินดีในการมีชีวิตอยู่ เพราะเขาไม่ได้ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของอำนาจฝ่ายต่ำ แต่จะยกชูจิตใจของตนให้สูงขึ้น พร้อมที่จะเงยตาอ้าปาก และมองดูอนาคตให้มันมีความสดใสได้อยู่ตลอดเวลา ท่านผู้ฟังครับ การที่จะบอกว่าใครดี หรือใครชั่ว คงต้องประเมินจากการที่คนคนนั้น ไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของอำนาจฝ่ายต่ำหรือตกอยู่ภายใต้การครอบงำของความชั่วร้าย แม้บางครั้งจะมีคำมั่นสัญญา หรือจะมีการสัญญาว่าจะให้ จนกระทั่งบางทีก็เคลิบเคลิ้มหลงไหล แล้วก็ยอมรับยอมงับเอาเหยื่อนั้นในที่สุดก็เลยตกเป็นเครื่องมือของอำนาจฝ่ายต่ำยอมทำในสิ่งที่ไม่น่าจะทำและยอมขายตัวเองขายชีวิตของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นทาสน้ำเงิน และบางครั้งก็เมื่อพลาดพลั้งก็ไม่สามารถที่จะกลับเนื้อกลับตัวได้เพราะมันสายเกินไปกว่าจะรู้สึกตัว ก็ต้องพบกับความยุ่งยากลำบากใจหลายคนต้องติดคุกติดตาราง หลายคนจะต้องพบกับความทุกข์ยากลำบากครอบครัวไม่มีโอกาสได้พบหน้ากันเนื่องจากว่าต้องหนีกระเซาะกระเซิงเพื่อจะเอาชีวิตรอดอย่างไรก็ตาม เมื่อคนที่ทำผิดพลาดสามารถที่จะยอมกลับตัวกลับใจได้และตั้งตัวติดแล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นไม่ยอมเป็นทาสของบาปนั้นอีกต่อไปคนที่ทำเช่นนี้ได้จึงประสบความสำเร็จทั้งการเอาชนะตัวเองเอาชนะการทดลองและเอาชนะสิ่งที่มันล่อลวงกวนใจให้เราต้องตกอยู่ในกับดักของมันอยู่ตลอดเวลามีน้ำอดน้ำทนพร้อมที่จะยืนหยัดในการทำในสิ่งที่ถูกต้องได้อย่างผู้มีความคิดความเข้าใจที่ถูกต้อง และก็มีกำลังใจมากขึ้นเมื่อเช้านี้ก็ได้อ่าน เรื่องราวที่เขียนขึ้นบน Facebook ของเพื่อนคนหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับการไปเที่ยวสถานบันเทิงในยามราตรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคาราโอเกะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขากลับตัวกลับใจแล้ว เพราะการไปเที่ยวคาราโอเกะเนี่ยมันจะต้องเสียเงินเสียทองมากมายเพราะส่วนใหญ่คนที่ไปก็มักจะเมาไปแล้วเมื่อเมาแล้วเนี่ยเงินทองที่มีอยู่ก็ควักจ่ายได้หมดเป็นค่าเครื่องดื่มเป็นค่าห้องร้องเพลงคาราโอเกะ เป็นค่าทิปให้กับสาวๆที่มาเอาใจบริการจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัวบางทีเนี่ยต้องใช้เงินทั้งครึ่งเดือนของเงินเดือนทั้งครึ่งเดือนเพื่อที่จะมามีความสุขเพียงชั่วข้ามคืนแต่เมื่อกลับไปถึงบ้านเห็นลูกเมียต้องอดอดอยากอยากในที่สุดก็สำนึกกลับตัวได้ว่าเอ๊ะทำอย่างนี้มันคงไม่ถูกต้องก็เลยตั้งปณิธานไว้กับตัวเองว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะไม่ไปเสียเงินเสียทองและเสียเวลากับการทำในสิ่งที่มันไม่มีสาระสำคัญอย่างนั้นอีกต่อไปเขาก็เลยมาเขียนให้กำลังใจกับเพื่อนฝูง ที่ยังคงติดยึดอยู่กับเรื่อง ที่ไม่เป็นเรื่องเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบเที่ยวกลางค่ำกลางคืน ว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกลับมาดูมองดูภรรยาและลูกที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ทำให้เห็นอกเห็นใจมากขึ้นก็กลับเนื้อกลับตัวได้เพราะฉะนั้นคนที่เดินหลงทางและเดินผิดทางสามารถที่จะกลับตัวได้จึงเป็นคนที่น่ายกย่องสรรเสริญ พระคัมภีร์ข้อนี้จึงอธิบายว่า คนที่ล้มแล้วลุกได้อีกครั้งย่อมมีโอกาสที่จะไปถึงฝั่งฝันไปถึงจุดหมายปลายทางและประสบความสำเร็จได้แต่หากล้มแล้วไม่ยอมลุกก็พ่ายแพ้และจมปลักอยู่ในความท้อแท้สิ้นหวังและหมดอาลัยตายอยากในชีวิตจนไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปชีวิตจึงไร้คุณค่าทำให้หมดกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปจนถึงจุดหมายที่ตนได้วางไว้ อย่างไรก็ตาม หากเราไม่เคยล้มเหลวมาบ้าง เราก็คงจะไม่รู้จักวิธีที่จะลุกขึ้น ดังนั้นคนที่ล้มแล้วลุกจึงสมควรได้รับการยกย่อง สมควรได้รับการเชิดชู และดูเป็นเยี่ยงอย่าง เพราะได้ผ่านพ้นประสบการณ์ชีวิตมาได้ สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวและสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองและผู้อื่น ไม่กลัวหรือยอมพ่ายแพ้อะไรง่ายๆ ไม่ว่าหนทางข้างหน้าที่จะต้องเดินต่อไปนั้นจะยากเย็นแสนเข็ญสักเพียงใดก็ตาม พระธรรมสุภาษิตบทนี้จึงเตือนใจพวกเราทุกคนว่า อย่าดีใจเมื่อศัตรูของเจ้าล้ม และอย่าให้ใจของเจ้ายินดีเมื่อเขาสะดุดลง หมายความว่า อย่าดีใจหรือสะใจที่เห็นคนอื่นล้มลงต่อหน้าต่อตา เพราะเขาอาจจะมีโอกาสลุกขึ้นยืนหยัดอยู่ได้อย่างทรนงในอนาคต ต้องให้โอกาสแก่คนที่ล้ม อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติม ซึ่งตรงกับสำนวนไทยที่ว่าไม้ล้มอย่าข้ามนั่นเอง คนที่ดีใจเมื่อเห็นคนอื่นล้มลงหรือประสบความล้มเหลว แต่กลับเสียใจเมื่อเห็นคนอื่นเจริญเติบโต หรือมีความเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย คนประเภทนี้ก็เป็นเหมือนกับคนที่เป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง หากปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นภัยแก่ตนเองและผู้อื่น เพราะคนแบบนี้เนี่ยทนเห็นความสำเร็จหรือความดีงามของผู้อื่นไม่ได้ มีความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจจนไม่อาจที่จะเป็นอันกินอันนอน กลายเป็นคนขี้อิจฉากลายเป็นคนทุกข์ทรมานใจจนควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีความชื่นชมยินดีที่เห็นคนอื่นทำผิด แล้วก็เสียอกเสียใจที่เขาทำถูกต้องเนี่ยก็เป็นคนที่น่าสงสารเหมือนกันนะครับ เป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง พระธรรมสุภาษิตบทนี้ให้เหตุผลของการที่ไม่ดีอกดีใจที่เห็นคนอื่นล้มหรือสะดุดหรือพลาดพลั้ง เพราะเกรงว่าพระเจ้าจะทอดพระเนตร และไม่ทรงพอพระทัย และทรงหันความกริ้วจากเขาเสีย นั่นคือพระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยคนที่มีทัศนคติหรือนิสัยเช่นนั้น มีทัศนคติที่มองคนในแง่ร้ายหรือแง่ลบอยู่ตลอดเวลา และคนที่เป็นอย่างนี้เนี่ยต้องได้รับโทษทัณฑ์และความหายนะในที่สุดนั่นเอง พระคัมภีร์สอนว่า อย่ากระวนกระวายเพราะคนชั่ว อย่ามีใจริษยาคนที่ชั่วร้าย เพราะคนชั่วจะไม่มีทางได้รับรางวัลหรือความสำเร็จ ดวงไฟหรือประทีปของคนชั่วร้ายจะถูกดับเสีย นั่นคือไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องวิตกทุกข์ร้อน หรืออิจฉาตาร้อน คนที่ทำชั่ว คนที่ทำในสิ่งที่ไม่ดี คนที่ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น คนที่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น คนที่ทำให้คนที่ตัวเองรักเนี่ยต้องเสียอกเสียใจ คนที่แล้งน้ำใจ แม้บางครั้งบางคราวส่วนใหญ่คนเหล่านี้เนี่ยยังคงลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้เป็นที่ยกย่องนับถือ แต่สักวันหนึ่งเมื่อความจริงปรากฏเขาจะได้รับผลของการกระทำอย่างสาสมที่เห็นเขาเจริญรุ่งโรจน์ในการดำเนินชีวิตนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้นเพราะประทีปหรือแสงสว่างหรือดวงไฟของเขาจะอับแสงลงจากความชั่วที่ครอบงำเขาอยู่นั่นเอง คนชั่วไม่มีวันเจริญรุ่งเรืองคนเลวไม่มีทางที่จะมีสง่าราศี อนาคตของคนชั่วไม่มีวันที่จะสดใสแจ่มแจ้งชัดเจน แต่เส้นทางชีวิตของเขาจะค่อยๆมืดดับลง และในที่สุดก็ถึงทางตีบตันไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้อีกแล้วกลายเป็นความมืดมนอนธการที่หาทางออกไม่ได้มันเป็นความทุกข์ในที่สุดขอให้จำไว้ว่าเมื่อเราล้มลง เรายังมีโอกาสที่จะลุกขึ้นถ้าเป็นเช่นนี้ก็อย่ายอมแพ้หรือถอดใจง่ายๆแต่จงลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้มลงเพราะมันเป็นบทเรียนที่มีราคาทำให้เรารู้จักความเจ็บปวด ทำให้เรารู้จักที่จะทนทุกข์ทรมานและสามารถที่จะเอาชนะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ เราก็มีแรงมีกำลังใจที่จะมุ่งเดินต่อไปประสบความสำเร็จและไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างแน่นอนท่านผู้ฟังครับ ขอให้ท่านมีความหวังใจ และมีความชื่นชมยินดีในการมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าท่านจะประสบความสำเร็จหรือท่านจะประสบความล้มเหลวท่านจะผิดพลาดหรือไม่สมหวังในสิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้แต่ขอให้เรา เดินต่อไปข้างหน้าเป็นการขับเคลื่อนต่อไปข้างหน้าอย่างไม่ยอมย่อท้อและทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องมีจุดหมายที่ชัดเจนในความเชื่อของชาวคริสต์นั้นจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าการที่จะไปถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือไปถึงคุณงามความดีที่สุดยอดสูงสุดที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ได้นั้นจำเป็นที่จะต้องมีการอุทิศถวายตัว เพื่อที่จะเป็นผู้ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า และพร้อมที่จะเชื่อและทำตามพระธรรมคำสอนของพระองค์พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตที่ผิดพลาดให้เดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง คำว่าอุทิศหรือคำว่าทุ่มเทในภาษาเดิมนั้นหมายถึงการขับเคลื่อนไปข้างหน้า กล่าวคือการที่จะขับเคลื่อนวิถีชีวิตไปถึงจุดหมายและประสบความสำเร็จได้นั้นอย่างน้อยต้องมีสองแนวทาง แนวทางที่หนึ่งก็คือไปด้วยความเชื่อมั่นในตนเองหรือ self confidence และอีกแนวทางหนึ่งไปด้วยการทรงนำของพระเจ้าก็คือ God's guidance การขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมั่นในตนเองสูงมักจะทำให้เรานี้หยิ่งผยองและไม่สนใจใยดีต่อผู้คนรอบข้างเพราะคิดว่าตนเองนั้นเก่งที่สุดและรู้ทุกเรื่อง คนประเภทนี้จึงมักยโสโอหังและอวดดี เมื่อเป็นคนแบบนี้ก็มักจะถูกรังเกียจเดียดฉันถูกดูถูกดูแคลน และไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ไม่อยากจะคบหาสมาคมด้วย และเมื่อคนแบบนี้พลาดพลั้งและล้มลงก็มักจะถูกสมน้ำหน้าและถูกหมางเมิน ท่านผู้ฟังครับการขับเคลื่อนด้วยการทรงนำของพระเจ้าในอีกทางหนึ่งนั้นมาพร้อมกับความเชื่อ และความยำเกรงพระเจ้า ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง ถ้าเราเชื่อพระเจ้าเราก็เชื่อว่าพระองค์จะทรงดูแลเอาใจใส่ชีวิตของเรา พระองค์จะทรงนำทางของเราให้ก้าวเดินอย่างมีระบบระเบียบและไปถึงจุดหมายปลายทางได้ และความยำเกรงพระเจ้าหรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่ากลัวนั้นน่ะ มีนัยยะของการรู้จักศักยภาพอันจำกัดของตนเอง พร้อมยอมรับว่าเรากำหนดอนาคตและเป้าหมายชีวิตของตัวเองไม่ได้เราอาจจะคิดเราอาจจะคาดหวังได้แต่เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นใดเมื่อเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นใดเราก็จะต้องพึ่งพาอาศัยพระเจ้าผู้ทรงกำหนดวิถีชีวิตของเราเพราะเรากำกับดูแลและควบคุมสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในระหว่างทางนั้นไม่ได้ แต่พระเจ้าทรงกำกับดูแลและพระองค์ทรงนำให้เราเดินไปอย่างมั่นใจ เพราะฉะนั้นความยำเกรงพระเจ้าก็คือการที่เรามอบกายถวายชีวิตให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงนำส่วนเรานั้นก็จะเชื่อฟังและเดินตามทางที่พระองค์ได้ทรงวางเอาไว้ถ้าเราเชื่อและทำตามเช่นนี้ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายก็จะไปถึงจุดหมาย อย่างมีความชื่นชมยินดีอย่างแน่นอนเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านผู้ฟังครับความเชื่อที่ทรงพลัง จึงต้องมาพร้อมกับความหวังความหวังในที่นี้เป็นความหวังที่มีชีวิตไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆ ความหวังที่มีชีวิตคือเชื่อว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง หรือสิ่งที่เหนือความคาดหมายและความคาดหวังนั้น มีจริงอีกทั้งสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ย่อมเป็นไปได้ความเชื่อเช่นนี้จึงทำให้เรามีกำลังใจและมีความมุ่งมั่นพร้อมที่จะบากบั่นมุ่งไปให้ถึงหลักชัยให้จงได้ ไม่ว่าจะต้องพบกับอุปสรรคปัญหาและความยุ่งยากสับสนสักปานใด เราก็ไม่ยอมย่อท้อและหมดหวังความเชื่อเช่นนี้จึงแตกต่างจากความงมงายหรือความหลงซึ่งเป็นความหวังแบบลมๆแล้งๆท่านผู้ฟังครับความสำเร็จสมหวังยังต้องมีวุฒิภาวะ วุฒิภาวะในที่นี้เป็นวุฒิภาวะทางความเชื่อ ที่มาพร้อมกับความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะความไว้วางใจนี้เอง ทำให้เรายอมที่จะอ่อนน้อมถ่อมตัวลง ยอมรับความจำกัดของตัวเองและยอมรับเอาความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้าไม่มีพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นอาจจะไปถึงเป้าหมายบ้างไม่ถึงเป้าหมายบ้าง อาจจะสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างแต่ถ้าหากว่าเรายอมให้พระเจ้าเป็นผู้ทรงนำ พระองค์ก็จะนำเราให้ไปถึงจุดหมายได้อย่างที่เราตั้งใจเอาไว้ และทำให้ความสมหวังของเรานั้นเป็นความสมหวังที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและเปี่ยมสุขอย่างแน่นอนขอให้ท่านได้รับพลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในการมอบชีวิตติดตามพระองค์ตลอดไป
ข้าโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ข้าร้องทูลออกพระนามพระองค์ ร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ ข้าสรรเสริญอวดพระนามพระเจ้า แสวงหาพระเจ้าทุกวันเรื่อยไประลึกถึงการอัศจรรย์พระองค์ ข้าจะประกาศไป ถึงพระราชกิจของพระองค์ เล่าไปถึงเรื่องราวอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของเราทรงจดจำพันธสัญญาของพระองค์ ข้าโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ข้าร้องทูลออกพระนามพระองค์ ร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ ข้าสรรเสริญอวดพระนามพระเจ้า แสวงหาพระเจ้าทุกวันเรื่อยไประลึกถึงการอัศจรรย์พระองค์ ข้าจะประกาศไป ถึงพระราชกิจของพระองค์ เล่าไปถึงเรื่องราวอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของเราทรงจด จรรย์ พันธสัญญาของพระองค์ ข้าจะประกาศไป ถึงพระราชกิจของพระองค์ เล่าไปถึงเรื่องราวอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของเราทรงจดจำ พันธสัญญาของพระองค์ ข้าโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือโทรศัพท์ 053-242-654 ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ